สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะน้อง เอฟ ซี ของช่องเราก็ได้ขอมานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีทะเลค่ะ และน้องก็ได้บอกพล็อตเรื่องมาด้วย พี่จอยก็เลยนำมาดัดแปลงให้นะคะ เป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ละคร sakura story เรื่อง เจ้าสาวผีทะเล ณ มุมหนึ่งของโรงพยาบาล ได้มีคุณหมอและพยาบาลคนหนึ่งกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าพวกเขาสองคนกำลังปวดหัวกับเรื่องคนไข้ แต่ความจริงแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของพวกเขาเอง นี่พี่พีชจะแต่งงานเหรอคะ แล้วเรื่องระหว่างเราสองคนที่ผ่านมามันคืออะไร แอมก็รู้ว่าพี่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วแอมก็ยังจะมายุ่งกับพี่ พี่รักฝน ยังไงพี่ก็ต้องแต่งงานกับเขา เรื่องระหว่างเราขอให้มันจบแค่นี้เถอะ หมอพีทเป็นหมอเจ้าชู้ มีแฟนอยู่แล้วก็ยังแอบมาคบกับคนอื่น ตอนนี้เขากำลังจะแต่งงาน แต่ว่าแอมผู้ซึ่งเป็นกิ๊กนั้นก็ไม่ยอม พี่จะแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไง ในเมื่อตอนนี้แอมท้องแล้ว หมอพีทยิ่งเครียดหนัก เมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่เขากำลังจะสลัดออกนั้น มาท้องกับเขาซะอีก เอาละเอาละไว้รอให้พี่แต่งงานกับฝนเรียบร้อยก่อน แล้วเรื่องนี้เราค่อยมาคุยกัน ถึงยังไงพี่พีทก็จะแต่งงานกับแม่นั่นอย่างนั้นหรอคะ ลูกในท้องของเราล่ะ ก็ผมบอกแล้วไงแอม ว่ารอให้เรื่องแต่งงานของผมเรียบร้อยไปก่อน แล้วเรื่องลูกเดี๋ยวผมจะมาคุยใหม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมรับผิดชอบแน่นอน ตอนนี้เรื่องง่ายสำหรับหมอพีทมันก็ไม่ง่ายอีกต่อไปแล้ว ถ้าแฟนของเขารู้ว่าเขาได้ทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมา แฟนของเขาก็คงจะเสียใจมาก ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย หมอเอ็ม ตอนนี้สับสนไปหมดเลย นายก็ค่อยๆคิดแก้ไขไปกันแล้วกัน ในเมื่อสร้างเองก็ต้องแก้เอง หมอพีทเครียดมาก จนต้องมาปรึกษากับหมอเอ็มเพื่อนที่โรงพยาบาล และตอนนี้แอมเขาก็ดันท้องด้วย เรื่องราวมันก็เลยบานปลายใหญ่โต ฉันกลัวว่าฝนจะรู้เรื่องนี้จริงๆ นายก็น่าไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกเลย ถ้านายบอกว่ารักคุณฝนจริง นายคงจะไม่นอกใจเธอหรอก ตอนนี้หมอพีทโดนหมอเอ็มสั่งสอนซะยกใหญ่ แต่ถึงเขาจะคิดได้ มันก็สายจนเกินไป คิดเหรอว่าฉันจะยอมให้พวกคุณสองคนแต่งงานกันได้ง่ายๆ นี่ขนาดฉันกุเรื่องท้องขึ้นมา คุณก็ยังจะแต่งงานกับมัน อย่าหวังเลยว่างานแต่งงานของคุณจะมีความสุข แอมได้เริ่มวางแผนชั่วร้ายในใจ เธอจะต้องล่มงานแต่งงานของหมอพีทและแฟนของเขาให้ได้ ถ้าฉันไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไม่ได้ วันรุ่งขึ้น ณ ริมทะเลอันแสนสดใส ฝนผู้ซึ่งเป็นแฟนของหมอพีท และนิดผู้ซึ่งเป็นแฟนของหมอเอ็ม ทั้งสองคนได้มายืนคุยกันริมทะเลในวันแต่งงาน
ฉันดีใจกับเธอด้วยนะฝน วันนี้เธอจะได้แต่งงานสักที
ขอบใจนะจ๊ะนิด เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเสมอมาเลยจ้า ก่อนที่งานแต่งงานจะเริ่ม หมอเอ็ม หมอพีท นิด และฝนก็ได้มายืนพูดคุยกัน ผมดีใจด้วยนะครับ หมอพีทแล้วก็ฝนด้วย แล้วเมื่อไหร่หมอเอ็มกับนิดจะแต่งงานกันสักทีล่ะคะ
โอ้ยอย่าพึ่งเลยจ้ายายฝน ตอนนี้ฉันขอใช้ชีวิตโสดให้คุ้มค่าก่อน
อย่าให้หมอเอ็มรอนานนะครับคุณนิด ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันไปหาคนอื่นผมไม่รู้ด้วยนะ โอ้โห ใครจะไปเหมือนคุณล่ะครับ หมอพีท จู่ๆหมอเอ็มก็พูดเรื่องหมอพีทขึ้นมา ทำให้เขานั้นรู้สึกกังวล กลัวว่าฝนจะรู้เรื่อง และสิ่งที่ทำให้หมอพีทเครียดไปกว่านั้นก็คือ มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในงานของเขา พร้อมกับใส่ชุดราตรีสีดำ ฝนผู้ซึ่งไม่รู้เรื่องราวอะไร เธอก็ได้กล่าวคำทักทายผู้หญิงคนนี้ เพราะคิดว่าเป็นแขกคนหนึ่งในงาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแต่งงานของเราสองคนนะคะ นี่เพื่อนพี่พีทเหรอคะ ฝนถามหมอพีทด้วยความแปลกใจ เพราะว่าเธอไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้มาก่อน อืม เขาเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลที่ผมทำงานน่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะดำเนินไปด้วยดี แต่เมื่อแอมได้พูดคำคำหนึ่งขึ้นมา ก็ทำให้ทุกคนนั้นตกใจ ฉันเป็นแฟนอีกคนของพี่พีท เธอได้ยินหรือเปล่า หยุดนะแอม คุณอย่าพูดอะไรแบบนี้นะ ผมบอกแล้วไง ว่าหลังจากแต่งงานเราค่อยคุยกัน พี่พีทจะแต่งงานกับมันได้ยังไง ในเมื่อตอนนี้แอมท้อง แอมไม่ยอม ทั้งหมอเอ็มและนิดตกใจมาก ไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลายใหญ่โต และไม่คิดว่าแอมจะกล้าทำเรื่องแบบนี้
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นคะพี่หมอเอ็ม ทำไมจู่ๆ คนคนนี้ถึงเข้ามาบอกว่าเป็นแฟนของพี่พีท
ฝนผู้ซึ่งกำลังจะได้เป็นเจ้าสาว เธอตกใจมากและรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ฝนวิ่งลงทะเลไป โดยที่มีพีทวิ่งตาม ตอนนี้เธอไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว อย่าทำแบบนี้นะฝน เรื่องนี้พี่อธิบายได้ ฝนไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ตอนนี้เธอสติแตก เธอว่ายน้ำลงไป ลึกแล้วก็ลึกลงไปอีก ถึงแม้ว่าหมอพีทจะว่ายน้ำตามมาติดๆ แต่สุดท้ายก็ไม่ทันการ เมื่อฝนจมน้ำและเสียชีวิตในทันที หมอพีทเสียใจมาก ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำลงไป จะทำให้ฝนผู้ซึ่งเป็นที่รักของเขานั้นต้องตาย โธ่ฝน ผมขอโทษ ผมไม่คิดเลยว่าเรื่องราวมันจะเป็นแบบนี้ คุณยกโทษให้ผมนะ ฝนจมน้ำเสียชีวิต ลิ้นจุกปาก ตอนนี้หน้าตาของเธอไม่ได้สวยงามเหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ ทุกคนก็ได้แต่เศร้าเสียใจ หมอพีทได้แต่โทษตัวเองและก็โทษแอมด้วย ฉันขอโทษนะคะคุณฝน ฉันไม่คิดว่าคุณจะเสียใจขนาดนี้ ฉันขอโทษจริงๆ ฝนได้เสียชีวิตในทะเลแห่งนี้ วิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน แถมยังคอยหลอกหลอนนักท่องเที่ยว ผู้ซึ่งผ่านไปมาเสมออีกด้วย นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ใส่ชุดเจ้าสาวแล้วไปยืนแช่น้ำทำไม ชุดเปียกหมด เมื่อมีคนมาทักด้วยความห่วงใย และฝนก็ได้หันหน้ามาทำให้ทุกคนนั้นตกใจ ว้ายผีหลอก ช่วยด้วยผีหลอก หรือแม้แต่การเดินลงทะเลในยามค่ำคืนทำให้มีคนเป็นห่วงเธอและก็ได้ตามลงไป โอ๊ยอะไรเนี่ย ผีหลอกเราแล้วนี่ โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ฝนกลายเป็นผีทะเล เฝ้าที่แห่งนี้ที่เธอได้เสียชีวิตลง